สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย คลิปนี้แอดก็มีคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่น ที่ได้พูดถึงชนาธิป สรงกระสินธ์ในแมตช์ที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ถล่มเอาชนะยาฮูดารุนทักซิม แบบขาดลอยไปเลยครับ 5-0 ซึ่งเกมนี้ก็มีชื่อของชนาธิป สรงกระสินธ์ในสกอร์บอร์ดด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวทำประตูได้ในนาทีที่ 88 ของเกม โทรุ อานิกิเองก็ส่งชนาธิป สรงกระสินธ์ลงเล่นเป็นตัวจริงคู่กับวากิสกะในตำแหน่งกองกลางตัวรุก โดยเจ้าตัวก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่ง และก็มีคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นที่ได้ชื่นชมการเล่นของเจ้าตัวในวันนี้ ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมชนาธิปกันแบบยอดเยี่ยมมาก แอดก็ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เอาละครับเราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนบอลคาวาซากิฟรอนตาเล่กันเลยดีกว่า ที่ได้พูดถึงชนาธิปในแมตช์นี้ครับซึ่งคอมเมนต์แรกก็ได้บอกว่า จบการแข่งขันยาโฮ 05 คาวาซากิฟรอนตาเล่เริ่มด้วยวาเกสกะ 1 ประตู ยูโกบายาชิ 2 ประตู และประตูจากมาซินโยกับชนาธิปในครึ่งหลังชัยชนะครั้งใหญ่ด้วยการยิงประตูที่ยอดเยี่ยมของฟรอนตาเล่ นี่ก็เป็นคอมเมนต์ที่พูดถึงในภาพรวมของการทำประตูนะครับ ซึ่งเกมนี้วาเกสกะทำได้ 1 ประตู ยูโกบายาชิทำได้ 2 ประตู และมาซินโยกับชนาธิปทำคนละ 1 ประตู ซึ่งประตูของมาซินโยชนาธิปเป็นคนแอสซิสต์นะครับ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าชนาธิปหล่อมาก ถึงตัวจะเล็กกว่าฉัน 163 เซนติเมตร แต่เขาก็แสดงบทบาทที่ยอดเยี่ยมได้ ฉันคิดว่าเขามีความพยายามมาก เท่าที่ดูแมตช์นี้ชนาธิปดูจะมีชีวิตชีวาขึ้นพอสมควร มาต่อกันที่เม้นต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่ายูโคบายาชิและยามาเนะช่วยฟอนตาเล่ วากิสกะ ชนาธิปและทาจิบานันดะ เป็นแดนกลางที่ดี เป็นเกมที่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมถึงถูกใช้เป็นรายชื่อผู้เล่นตัวจริงในฤดูกาลนี้ เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม ที่ทุกคนในสนามแสดงความแข็งแกร่ง เม้นต่อมาครับก็ได้กล่าวว่า ฉันสงสัยว่าเป็นเหมือนเกมที่แล้วหรือเปล่า ฉันรู้สึกดีที่ยาฮูมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในเกมการแข่งขัน Man of the Match จะเป็นยูโกบายาชิ แต่ส่วนตัวแล้วอยากให้ชนาธิปชนะอาจจะดีกว่าที่จะปล่อยให้เอนากะทำทุกอย่าง มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าชนาธิปฟิตแล้ว วันนี้ดีเกินไป จริงๆ นัดนี้ชนาธิปเองก็มาดีในช่วงที่วาเกสกะเปลี่ยนตัวออกไปนะครับ ซึ่งโค้ชก็ส่งมอบงานให้กับชนาธิปมาเป็นตัวปั้นเกมของทีม เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าวากิสกะออกไปปั๊บชนาธิปเองก็จะมีบทบาทมากขึ้นในเกมทำให้เจ้าตัวได้1แอสซิสต์และก็ทำได้อีก1ประตู ก็เป็นเรื่องดีนะครับสำหรับชนาธิปที่กำลังปรับตัวได้ดี มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยครับ ได้บอกว่าหวังว่าชนาธิปจะมั่นใจด้วยการทำประตู ก็ถือว่าฟอร์มของชนาธิปโหดพอสมควรนะครับที่ลงเล่น 2 นัดทำ2ประตูและก็1แอสซิสต์ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากๆในการลงเล่นเป็นตัวจริงของฟุตบอล AFC Champions League มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าฟอนตาเล่ชนะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมของวากิซากะทำให้เขามีแรงผลักดัน อินากะน่าจะกลับมาอยู่ในสภาพที่ดี วากิซากะปั่นโค้งคมกริบส่วนชนาธิปทำประตูได้ เป็นอะไรที่สุดยอดมากวันนี้ มาต่อที่เม้นต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ไม่ได้ดูทุกเกมในคาวาซากิฉันรู้สึกว่าการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ของโคบายาชิและชนาธิปนั้นดีและการร่วมเล่นในแดนกลางอยู่เสมอ มาต่อที่เม้นต่อมาเลยครับได้บอกว่า ต่อให้คุณทำพลาดกับชนาธิปคุณก็จะสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่อยู่เสมอจะสู้หรือยอมแพ้ มาต่อที่เม้นต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ฉันรู้สึกอีกครั้งว่าชนาธิปเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเมื่อเขาได้รับบอลจากสุกางาวะก็จะควบคุมบอลและจ่ายในจังหวะที่ได้เปรียบเป็นอย่างมากซึ่งเชื่อถือได้ เกมนี้ชนาธิปเองก็มีเวลาในสนาม 90 นาทีนะครับซึ่งเจ้าตัวก็มาโดดเด่นอยู่ในช่วงนาทีที่ 70 ของเกมก็จะคล้ายกันในนัดที่เจอกับกวางโจวเอเวอร์แกลนนะครับในช่วงที่เปลี่ยนวาเกซากะออกแล้วชนาธิปก็จะมีบทบาทในเกมมากขึ้นจนมาสู่การทำประตูได้ในเกมที่พบกับกวางโจวและก็เหมือนกันกับเกมนี้ครับในช่วงที่เปลี่ยนวาเกซากะออกชนาธิปก็มีส่วนกับเกมมากขึ้นและเจ้าตัวก็ทำประตูได้ในที่สุดซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเหมือนกับเป็นลูกที่ส้มหล่นของเจ้าตัวจังหวะนั้นเป็นบอลทะลักจากมาซินโยทำให้ชนาธิปยิงประตูเข้าไปแบบไม่ต้องเซฟเลยคือจังหวะนั้นยังไงก็เซฟไม่ได้นะครับจ่อขนาดนั้น มาต่อกันที่เม้นต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าโคบายาชิและชนาธิปเหนื่อยจริงๆชนาธิปยังน่ากลัวในแง่ของความร่วมมือหรือมีส่วนร่วมของตำแหน่งแต่ก็ยังดีที่เขาทำได้ดีในเกมดังนั้นดูเหมือนว่าเราจะคาดหวังได้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล เมนนี้ก็คาดหวังกับชนาธิปในช่วงเลก2ของฤดูกาล ซึ่งแอดก็คิดว่าชนาธิปน่าจะกลับมาฟอร์มดีในช่วงนั้นนะครับใจจริงก็อยากให้ย้อมผมทองด้วยนะเพราะว่าเจ้าตัวย้อมผมทองแล้วเก่งชิบหายไวป่วงเลย มาต่อที่เม้นต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ชนาธิปเป็นภัยคุกคามต่อสโมสร และผู้เล่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแน่นอน เม้นต่อมาครับ ชนาธิปเป็นประตูที่2หลังจากย้ายเข้ามาคาวาซากิฟอนตาเล่ เม้นต่อมาครับ ชนาธิปคุ้นเคยกับบรรยากาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดูเหมือนจะเป็นภัยคุกคามจากมุมมองของคู่ต่อสู้ที่ทำคะแนนให้กับ ACL มาต่อที่เม้นต่อมาครับได้บอกว่าวันนี้ชนาธิปฉายแววคุณอาจมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และคุ้นเคยกับสภาพอากาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฉันมีความสุขที่ได้ใช้งานจริงๆชนาธิปก็เคยเจอกับยาโฮมาแล้วอย่างที่แอดบอกนะครับซึ่งเจ้าตัวเองก็รู้คุณเป็นอย่างดีครับวิธีการเล่นของยาโฮและก็ทักษะความสามารถของผู้เล่นในอาเซียนก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรที่ยอดเยี่ยมขนาดนั้นนะครับซึ่งชนาธิปเองก็น่าจะรู้ดีเพราะว่าเจ้าตัวเคยเล่นในอาเซียนมาก่อน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมานะครับได้บอกว่า มันสุดยอดมากที่เขายิงในช่วงเวลานั้นมันเป็นแมตช์ที่วิเศษมากแม้ว่ามันจะเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แต่ฉันก็ยังกังวลกับจังหวะที่ชนาธิปทำผิดและกลายเป็นจังหวะโต้กลับของฝั่งตรงข้ามจำนวนมาก มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับก็ได้บอกว่า ดีใจที่ชนาธิปทำประตูได้ในนาทีที่ 87 ซึ่งเป็นประตูที่ 5 ของคาวาซากิ คาวาซากิรู้สึกดีกับประตูของชนาธิปและมาซินโย ไม่รู้สึกดีก็ไม่ได้นะครับ 2 นัด 2 ประตู 1 แอสซิสต์ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัว มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ชนาธิปประตูที่ดี วันนี้เขาทำดีที่สุดแล้วจากแนวรุกและบอลสุดท้าย ทุกจังหวะที่ลูกบอลกลิ้งไปถึงเขา เขาก็ทำงานหนักทุกครั้ง ก็จริงๆนะครับแมตช์นี้เจ้าตัวก็พยายามช่วยทีมตะลุยเดี่ยวไปในหลายๆจังหวะ ซึ่งก็เห็นถึงความทุ่มเทของเจ้าตัวในแมตช์นี้นะครับ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ท้ายที่สุดชนาธิปเป็นภัยคุกคามต่อผู้เล่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็น MVP ของซูซูกิครับ และคิดว่าคงนึกถึงชนาธิปคนนั้น และเป็นสุดท้ายครับที่นำมาให้ชมกันในคลิปนี้นะครับก็ได้บอกว่า ฟอนตาเล่วันนี้ฉันดีใจมาก ชนาธิปลุ้นโคตรตื่นเต้น ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นนะครับที่ได้คอมเมนต์ถึงชนาธิปสงกระสินและก็คอมเมนต์ถึงเกมที่คาวาซากิฟอนตาเล่สามารถเอาชนะยาโฮดารุนทักซิมไปได้ 5-0 ซึ่งเกมนี้ก็ต่างกับเกมที่แล้วเป็นอย่างมาก เพราะว่าเกมที่แล้วยาโฮเองก็บีบ pressing อย่างหนัก เป็นผลทำให้ยิงประตูกันไม่ได้ในนัดที่แล้ว แดนกลางก็มีชนาธิปวากิซากะ และก็ทาจิบานาดะ ซึ่งก็เป็นแดนกลางที่เล่นในเจลีกอยู่แล้ว ก็ทำการ rotation มาเล่นในฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกซึ่งก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของฟอนตาเล่นะครับ และก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของชนาธิปอีกเช่นกัน ซึ่งมันสุดยอดมาก และเกมต่อไปครับคาวาซากิฟอนตาเล่จะพบกับอุนซานฮุนไดในวันที่ 27 เมษายน เวลา 16 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ก็ต้องรอติดตามเชียร์เจชนาธิปไปด้วยกัน ซึ่งนัดหน้าก็มีแนวโน้มว่าชนาธิปอาจจะไม่มีชื่อในเกมต่อไป เพราะว่าอาจจะต้องพักและก็ไปเล่นในแมตช์ต่อไปนะครับ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันในวันแข่งขันอีกที ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ หากชอบการนำเสนอความคิดเห็นแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคอมเมนต์แฟนบอลคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ